นะครับและวันนี้คุณณัฐพลทีพสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็ไปตรวจเยี่ยมสถานศึกษาในวันเปิดภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับมีคุณอำนาจวิชยานุวัฒน์เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานผู้บริหารสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาผู้บริหารสถานศึกษาและคณะครูให้การต้อนรับที่โรงเรียนโยธินบูรณะครับท่านผู้ชมฮะอยู่ที่บางซื่อแล้วก็ตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชินีบนเขตดุสิตในเวลาประมาณเที่ยงท่านรัฐมนตรีศึกษาก็บอกว่าจากการตรวจเยี่ยมความพร้อมของสถานศึกษาในวันเปิดภาคเรียนวันแรกก็พบว่าโรงเรียนขนาดใหญ่และโรงเรียนขนาดเล็กมีแนวทางการจัดการเรียนการสอนในช่วงโควิด สิบเก้า ที่แตกต่างกันตามบริบทของโรงเรียนสำหรับโรงเรียนขนาดใหญ่ที่มีนักเรียนจำนวนมากก็ทำให้ไม่สามารถจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนได้ตามปกตินะครับก็มีการแบ่งนักเรียนมาเข้าห้องเรียนเช่นการเหลื่อมเวลาเข้าเรียนการสลับกันมาเรียนตามเลข คู่คี่เป็นต้นนะครับนอกจากนี้การเลื่อนเปิดภาคเรียนมาเป็นวันที่หนึ่งกรกฎาคมก็ทำให้สถานศึกษาได้เตรียมความพร้อมในการบริหารจัดการด้านต่างๆเพื่อจัดการเรียนการสอนในวิถีชีวิตรูปแบบใหม่ฮะ New Normal จริงๆนะฮะเน้นความปลอดภัยของทุกคน ปฏิบัติตามมาตรการด้านสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดพร้อมกับรักษาระเบียบวินัยเพื่อทำให้มั่นใจว่าโรงเรียนเนี่ยเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยสำหรับนักเรียนทุกคนในส่วนที่อาจจะมีใครกังวลที่พบคือการถ่ายเทของอากาศในอาคารเรียนหรือห้องเรียนที่อาจจะถ่ายเทไม่สะดวกโรงเรียนก็ต้องบริหารจัดการแบ่งเวลาเรียนและเวลาพักให้เหมาะสมสอดคล้องกันรวมถึงต้องกังวลเรื่องของการเรียนออนไลน์เกี่ยวกับการมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างครูกับนักเรียนและการเข้าถึงอุปกรณ์ดิจิทัลที่เด็กแต่ละคนมีความพร้อมแตกต่างกันนะครับ ก็ขอบคุณผู้บริหารคณะครูผู้ปกครองที่ร่วมกันฟันฝ่าอุปสรรคในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า และจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพให้กับเด็กทุกคนได้อย่างทั่วถึง ทางท่านรัฐมนตรีก็บอกว่าขอให้อดทนในสถานการณ์ที่เกิดวิกฤตตอนนี้นะครับซึ่งส่งผลให้ไม่สามารถจัดการเรียนการสอนได้แบบเดิมสำหรับโรงเรียนโยธินบูรณะและโรงเรียนราชินีบนก็ดำเนินการตามมาตรการด้านสาธารณสุขนะฮะมีจุดลงทะเบียนผ่านแอปไทยชนะวัดไข้นักเรียนทุกคนจัดตั้งจุดล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจลผู้บริหารครูนักเรียนสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดเวลาเว้นระยะห่างในการทำกิจกรรม จัดห้องเรียนขนาด ยี่สิบถึงยี่สิบห้า คนเป็นต้นนะฮะ นี่รัฐมนตรีไปนะฮะ เรียบร้อยทุกอย่างครับ แล้วก็ให้กำลังใจกัน
ครับ
นะให้กำลังใจให้กำลังใจเนี่ยผ่านไปทุกโรงเรียนด้วยนะฮะก็ขอให้อดทนนะครับ แล้วก็ วันนี้นะครับ